เราก็จะได้น้ำผึ้งกล้วย โอ้โห ต้องหวานแบบหอมแน่ๆเลยค่ะ กล้วยสุกงอมไม่ต้องทิ้งแล้ว เอามาทำเป็นน้ำผึ้งสูตรอร่อยแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับน้ำผึ้งสูตรธรรมชาติ ทำมาจากน้ำกล้วยน้ำว้านะคะ ได้น้ำผึ้งที่หวานหอมแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ เจ๊ปานทำมาจากกล้วยสดๆแบบนี้เป็นกล้วยสุกนะคะ ถ้ายิ่งงอมยิ่งดีเลยค่ะ อันนี้เจ๊ปานก็ทำเก็บไว้ใช้เวลาใส่ชากาแฟใส่ขนมนะคะ อันนี้เป็นน้ำผึ้งสูตรธรรมชาติ แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ มีกล้วยน้ำว้าอยู่หวีหนึ่งค่ะ เจ๊ปานกินไม่ทัน เปลือกดำแล้ว แล้วก็งอมมาก จะทิ้งก็เสียดาย วันนี้เจ๊ปานจะเอามาทำไซรัปน้ำผึ้งสูตรธรรมชาติมากๆ เราก็จะเอาโหลนะคะ เป็นโหลแก้วอะไรก็ได้ หรือว่าถ้าไม่มีก็โหลพลาสติกที่ใส่อาหารได้นะคะ นำกล้วยเนี่ยล้างทำความสะอาดแล้วปอกเปลือกให้เรียบร้อย ใส่ลงไปในโหลเลยค่ะ ถ้าไม่มีโหลใส่กระปุกใส่อะไรก็ได้นะคะ ที่มีฝาปิดใส่ลงไปเลย หวีหนึ่งก็โหเกือบเต็มโหลเลยนะคะ เจ๊ปานก็จะปิดฝาแบบนี้ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะนำโหลกล้วยน้ำว้านะคะ มาแช่ในช่องฟรีซแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้สักประมาณหนึ่งวันนะคะ และนี่ก็ได้เวลาที่เราจะเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เขาคลายความเย็นก่อน และเมื่อกล้วยคลายความเย็นจากตู้เย็นแล้วนะคะ จากในช่องฟรีซที่เราเอาไปแช่เนี่ย เราก็จะได้น้ำผึ้งกล้วย โอ้โห ต้องหวานแบบหอมแน่ๆเลยค่ะ อันนี้คือแบบว่าน้ำผึ้งกล้วยสูตรธรรมชาติเลยนะคะ เป็นไซรัปที่มีประโยชน์แล้วก็หวานหอมน่าชิมมากๆ เดี๋ยวเจ๊ปานจะขอชิมน้ำ น้ำผึ้งกล้วย โอ้โห น่าจะหอมหวานมาก อือหือ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็เอามาใส่ในถ้วยที่เราจะเอาไว้สำหรับเอาไว้ทำเป็นน้ำผึ้งที่เอาไว้ใส่พวกเครื่องดื่มต่างๆ หรือว่าจะเป็นพวกขนม พวกเครป พวก เอ่อ แพนเค้ก หรือว่าราดอะไรที่อยากใส่น้ำผึ้งนะคะ อันนี้แบบว่าน้ำผึ้งสูตรกล้วย สูตรเข้มข้นมากๆเลยค่ะ เจ๊ปานก็เอามาราดใส่ชากาแฟนะคะ ความหวานจากน้ำผึ้งกล้วยก็จะแบบธรรมชาตินะคะ หวานมีประโยชน์นะคะ เราก็เอามาชงชากาแฟอร่อยเลย ต้องชิมค่ะ อื้อหือ หอมอร่อยสดชื่นมากๆ น้ำผึ้งกล้วยของเรานะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่ได้เอาออกมาใส่ถ้วยแบบนี้ หรือหาภาชนะเก็บ เราก็เอาน้ำผึ้งตัวเนี้ยไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาหรือช่องฟรีซก็ได้นะคะ เราก็จะเก็บไว้ได้นานเลย เดี๋ยว เอ่อ น้ำจากกล้วยเนี่ยเขาก็จะออกมาอีกนะคะ อันนี้เราก็ยังสามารถเก็บไว้ได้อยู่ แล้วก็ในกรณีที่เราจะเก็บใส่ถ้วยก็หาฝาปิดนะคะ แล้วแช่ตู้เย็นเอาไว้ ทีนี้เราก็จะได้น้ำผึ้งที่ทำจากกล้วย กล้วยสุกงอมไม่ต้องทิ้งแล้ว เอามาทำเป็นน้ำผึ้งสูตรอร่อยแบบนี้นะคะ เจ๊ปานขอตัวไปเก็บน้ำผึ้งก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ